สนับสนุนโดย 4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก True Move H สวัสดีค่ะ พบกับบันเทิงพลาซ่าซุปตาพาทัวร์อีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์ที่แล้วพิธีกรของเราทั้ง 3 คนก็ได้พาไปยังคฤหาสน์สุดหรูของสาว 2,000 ปี คุณสุมณีคุณเกษม เพื่อร่วมงานจิบน้ำชาครั้งสุดท้ายของบ้านหลังนี้ ที่เรียกกันว่าบ้านมณีมนชา
ทำไมถึงเขาเรียกว่าอะไรปิดบ้านเลยเพื่อจิบชาเนี่ยครับ
ค่ะค่ะค่ะ
เป็นธรรมเนียมแบบนี้ทุกปีไหมคะว่าจะมี
เป็นธรรมเนียมหรือว่า
ก็ค่ะค่ะก็เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆชาเนี่ยค่ะชวนกันมาหลายๆกลุ่มอะนะคะค่ะค่ะ
การจิบชาด้วยกัน ค่ะ
ก็คือจะเป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ
ค่ะญาติด้วยแล้วก็เพื่อนเพื่อนเต้นรำก็เป็นร้อยแล้วนะคะ
มีใครเป็นแขกรับเชิญประจำไหมคะของที่บ้าน
ค่ะก็เนี่ยเพื่อนๆกันเนี่ยนะคะมาแล้วก็มีพวกคุณมามีหลายๆท่านมา
หลังจากจิบชากันหอมปากหอมคอ ก็มีโอกาสได้เดินดูความอลังการของบ้านหลังนี้ และพูดคุยกับคุณสุมณีอย่างใกล้ชิด
หน้าที่ลูกสาวท่านทูตต้องทำอะไรบ้างครับ
เป็นลูกสาวท่านทูตนี่จริงไม่มีหน้าที่อะไรนะคะคุณพ่อก็ ไล่ให้ไปอังกฤษเขาเรียก
ค่ะ
ไปดัดนิสัยลูกคนเดียว
โรงเรียนประจำใช่ไหมคะ
จะ
ให้ไปฝึกฝนหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ให้ไปต่อสู้ชีวิตนะคะ
อย่างของตกแต่งทุกอย่างนี้พี่นี
ค่ะ ค่ะ
คือเรียกว่าเป็นของสะสมด้วยป่ะฮะ
อืม
ก็จริงๆไม่ได้สะสมอะค่ะพอแต่งงานแล้วก็ ซื้อนู่นซื้อนี่มาแต่งบ้านนะคะอะไรเนี่ยก็
อืมครับ
จากทั่วโลก
อืม
ค่ะก็อย่างนี้พวกนี้อันนี้ก็ได้จากรัสเซียนะคะ
ครับ
แล้วชุดอย่างเก้าอี้โซฟานี่ล่ะคะ
อ๋อแต่อันนี้ได้มาจากฝรั่งเศสค่ะอันนี้
หลากหลายที่มาก
ก็มาจากหลากหลายอะค่ะค่ะค่ะ
ครับผม เห็นบอกว่าเคยได้มีโอกาสได้รับพระราชทานน้ำสังจากพระองค์ท่านด้วย
ค่ะค่ะค่ะพอจะแต่งงานท่านก็เลยทรงพระเมตตานะคะก็พระราชทานน้ำสัง
ใช่ไหมครับ
คุณผู้ชมคะ นอกจากการดูแลเรื่องสุขภาพของเธอแล้ว สิ่งหนึ่งที่คุณสุมณีชอบมากเป็นพิเศษ
In the sunlight of your
คือการเต้นรำค่ะ และวันนี้คุณสุมณีก็จะมีโชว์เล็กๆ น้อยๆให้กับทางรายการ และคุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ
In the magic of love, storms above scattered away. Lovers dreaming in the night, reaching for paradise, but As the dark shadows fade, love slips away. On an empty stretch of beach, in the pattern of the waves, drawing pictures with my hand. In the sand, I see your face, skipping pebbles on the sea, wishing for paradise. Sandcastles crumble below, the restless tides ebb and flow, listening to a shell, hoping for your voice, beautiful Maria of my soul, of my soul. Though we'll always be apart, like forever in a dream. If I ever love again, even then, nothing will change, and the taste of you remains, clinging to paradise. But as the distance from you grows, all that my heart ever knows, hunger for your kiss, longing for your touch, beautiful Maria of my soul, filling all my nights, hunting all my days, beautiful Maria of my soul, of my soul, of my soul.
เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชม สเต็ปและลีลาของเธอนั้นยังคงสวยและงดงามมากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าพักสักครู่ ช่วงหน้าพบกับสมบัติชิ้นสำคัญของบ้านหลังนี้ ที่คุณต้องไม่พลาด
นี่ที่เราไหว้กันอยู่
เรียกว่าแก้วสารพัดนึกใช่ไหมคะ
ซึ่งไม่เคยนำออกมาให้ชมรายการไหนเลยขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับผม
กี้ไม่มีใช่ไหมคะนี่ค่ะ
ครับผมได้
ให้เหรอคะ
พอดีสวยมาก
ถ้าเป็นลูกสะใภ้ก็ให้เลย
คอยังโล่งอยู่เลย
อ๋อลูก
เอาแล้ว
ไม่น่าจะได้เขามีเจ้าของแล้ว
นั่นแหละสิคะสารวัตรด้วยประเดี๋ยว
สนับสนุนโดย Big C Super Center
แอบขอพร
ค่ะค่ะขอได้เลยเต็มที่เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ที่เราไหว้กันอยู่
เรียกว่าแก้วสารพัดนึกใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะค่ะ
ครับผม ครับ
ซึ่งไม่เคยนำออกมาให้ชมรายการไหนเลยขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับผม เห็นเมื่อกี้บางมุมที่มองน้องแพรบอกเห็นเหมือนเป็นองค์พระข้างในด้วย
เป็นองค์พระค่ะตอนนั้นทำหนังสือ Pocket Book อะค่ะ
ครับ
แล้วทางนิตยสารแพรวเขาถ่ายลง Pocket Book อะค่ะเห็นเราก็เพิ่งเห็นมันครั้งแรกอะค่ะเหมือนกับองค์พระเอ๊ะเมื่อกี้หมุนยังไง
ค่ะเมื่อกี้มีมุมหนึ่ง
มุมนี้เห็นนะผมว่ามุม
เห็นไหม
มองผ่าน
นี้เห็นเนาะ
อุ้ยนี่ไง
กล้องเมื่อกี้เห็นค่ะ
ลองคุณลองจับที่
มุมนี้เห็นนะพี่เอกเห็นปะ
มองจับ
จับได้เหรอครับ
จับได้เหรอคะ
ได้ค่ะได้
แพนมือสั่นนะ
น้องแพรลองขยับ
โอ้
ลูก
ดูสิ
ยตาย ขอโทษนะคะ เหมือนเป็นองค์สีทองข้างหลัง
เห็นปะ
เห็นข้างในจะคล้ายๆกับ
ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะ
องค์
เห็นแล้วใช่ไหมคะ
องค์สีทองข้างในค่ะ
ตั้งแต่วันแรกที่ได้มาอันนี้กี่ปีแล้วครับคุณสุมณีครับ
โอ้ยก็คุณตาทั้งสมัยคุณตา100 กว่า
ต้องสมัยคุณตาที่
ก็โหที่เล่าให้
ปีค่ะ
เจอที่เล่า
คุณตาที่
ฟังตั้งแต่แบบ
ให้ฟังอ่ะ
ท่านไปห้าค่ะ
มันต้องนานมากๆเลยนะ
นานมากค่ะก็ร้อยเท่าไหร่ฮะร้อย
แล้วนับที่ฝังอีกก็ไม่รู้ฝังตั้งแต่เมื่อไหร่อีกโอ้
ค่ะใช่ใช่คือมา
อุ้ย
โห
บอกแล้วเสร็จแล้วคือขุดได้อ๋อที่จริงมีอันนั้นใหญ่ค่ะ
ครับผม
มีนั่นใหญ่ก็ไม่ได้นั่นออกมาค่ะอันนี้อยู่ในตรงกลาง
ครับ จริงๆมีหลายอย่างเลยใช่ไหม
แล้วก็ค่ะตอนนี้มีพระอะไรแปลกๆสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยค่ะองค์เล็กๆนะคะแล้วพอขุดพอเรื่องนี้แล้วก็จะขุดต่อ
ครับ
เสียง ดังหูมอะไรเงี้ยนะคะแผ่นดินเคลื่อนหนี
อุ้ย
ไม่ยอมแล้วก็ไม่เจออะไรอีกเลยคล้ายๆว่าให้มาแค่นี้
ไออ๋อดูส
ให้ก็ให้แค่นี้
ิ
ไม่ให้ฮะเคลื่อนหนี
ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อเนอะ
ค่ะใช่
ครับ
ใช่เรื่องแบบนี้เนาะ
ค่ะค่ะอันนี้
หรือจริงๆในชาติไหนอาจจะเป็นสมบัติของคุณตาอยู่แล้วก็ได้นะคะ
ค่ะ
ใช
ไม่ใช่นั่นนะ
อื
่
ใช่
หมาย
สิคะ
เนาะ
ถึงใน
ค่ะ
เป็นไปได้
ชาติที่
สมัยไหน
ใช่
ในสมัยไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรนะคะค่ะค่ะ
ครับ
เป็นเจ้าของ
ค่ะ
วันนี้เห็นใส่แหวนมาด้วย
อ๋อค่ะ
แหวนนี้เป็นแหวนมั่นนะ
เป็นแหวนมั่น
แหวนมั่นของพี่นี
สวยมากๆครับผม
19 กะรัต
19 กะรัตกว่าก็เกือบ20อะค่ะขาดไปนิดหน่อยค่ะ
ในหลวงทรงว่าไงบ้างครับ
ครับผม
ตอน
ในหลวง
<chuckles>
ในหลวงก็ทรงล้อว่าโอ้ยแหวนมั่นในประชาเขาใหญ่กว่าของฉันอีก
ว่า โอ้
<laughs> เออแซวเล่นนะฮะ
น่ารักน่ารัก
แต่ว่าอย่างที่เราเห็นสวยจริงๆเป็นแหวนที่สวยมากเลยครับ
อ๋อค่ะ
แล้วแพนเค้ก
วันนี้มาทั้งทีมีบุญไหมคะนี่คอต้องตั้งอยู่ตลอด
เกิดอะไรขึ้นคะ
เออ
เวลานะคะ
เฮ้ยเออเพิ่งสังเกต
ทำไม
ใช่ไหมคะ
แพนเค้กทำไมหนูเป็นคนอย่างเงี้ยลูก
แปลกๆไปเปล่า
เมื่อกี้ไม่มีใช่ไหมคะ
อ่า
อืม
นี่ค่ะ
ครับผมเดี๋ยว
ให้เหรอคะ
พอดี
หยิบมาเองหรือว่ายังไงแพน
ให้ยืมค่ะ
อ๋อให้ยืม
เลือกมาให้ค่ะ
พี่นีครับ
ให้ใส่ สวยมาก
ถ้าเป็นลูกสะใภ้ก็ให้เลย
คอยังโล่งอยู่เลยครับ
อ๋อลูก
<chuckles> อุ๊ยเอาแล้ว
ไม่น่าจะได้เขามีเจ้าของแล้ว
ว้า
นั่นแหละสิคะสารวัตรด้วยประเดี๋ยว
เอ อสิพี่นี
ครับผมแต่ใส่มาแล้วสวยเลยนะ
สวยมากค่ะ อันนี้
ค่ะ
พี่แพน
บอกเป็นของ
ค่ะ ของอินเดียค่ะของอินเดีย
มหาราณีใช่ไหมคะ
ก็มันของเก่าของอินเดียนะคะก็ไม่ทราบเป็นของใครมาก่อนค่ะค่ะ
ของเก่าของอินเดีย นี่ สวยมากค่ะ
แต่เห็นเขาบอกล็อกไม่ค่อยดีใส่แล้วบางทีมันแกะยากเนาะอ๋อ <laughs> ครับ
มันจะติดไปเลย
ค่ะ
ผม
ต้องวางอยู่เฉยๆแบบนี้เลยค่ะ
วางแล้วก็หั่นเลยนะ <laughs> เออนะครับ
อยู่อย่างนี้เลยไม่ได้ แข็งเลยค่ะ
เออ
อ่ะแล้วสำหรับห้องนี้เนี่ยจริงๆนี่ก็คือห้องพระนั่นเอง
ค่ะ ค่ะค่ะ
เป็นห้องพระที่ดูแบบน่านั่งน่าเข้ามาแบบดูเย็นสบายมากเลยนะฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับ
แต่การตกแต่งก็จะแตกต่างออกไปจากห้อง
เออ
ในพระนี่ก็เก่า
อื่นๆ
ครับ
ทั้งนั้นนะคะสมัยคุณตางนั้นเพราะว่า
โอ้
นั้นเองไม่เคยไปเช่าพระหรืออะไรอะค่ะก็เห็น
ครับ เป็นพระเก่าที่ตกทอดมาใช่ไหมฮะ
นะคะค่ะเก่าที่ตกทอดมานะคะ
ครับผม
สมัยสุโขทัยสมัยนะคะอะไรอยุธยาอะไรก็
อืม
สมัยลพบุรีก็ 2-3 องค์ค่ะ
ครับ ต้องเข้ามาในห้องนี้ทุกวันเลยไหมครับไม่มีครับ
อ๋อก็ไม่ละ
ไม่ได้ขนาดนั้นใช่ไหมฮะ
อะไรค่ะไม่ได้ค่ะนะ
เพราะว่าห้องนี้จะอยู่ชั้นบนอีกทีหนึ่ง
ค่ะค่ะค่ะ
อ่า
แล้วอย่างลายผ้าที่มาทำเซตเนี่ยก็คือต้องเลือกพิเศษนะคะ
อ๋ออันนี้ก็ไปหาอะไรค่ะเข้าไปหาอะไรที่มันจีนๆอะไรเข้ากับเก้าอี้นะคะเก้าอี้นี่ก็จีนนะคะแล้วเตียงอันนี้ก็ของระดับเจ้าฟ้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้
ไอ้ลวดลายเนี่ยนะคะเขาสำหรับเป็นเตียงเจ้าฟ้า
ครับ เหมือนดูแบบ เป็นหนังจีนสมัยก่อน
เรียนเก่า
ค่ะค่ะค่ะ
สวยมากเลยนะ ใช่ครับ
อืม ทุกอย่างล้ำค่าหมดเลยนะพี่นี
เออ ครับผม
ทางจิตใจด้วยมากกว่าเนาะเพราะ
อืม
เนาะ
ส่วนมากก็เป็นแบบสะสมแบบจา
อืม
ค่ะ
กรุ่นต่อรุ่นตกทอดกันมา
ครับ
ค่ะค่ะตอนที่สมัยคุณยายท่านก็คล้ายๆรับจำนำจำนองอะไรก็ได้กระเบื้องอะไรต่ออะไรนะคะแต่
อย่างนั้นด้วยนะคะ ค่ะ
ครับ
เฟอร์นิเจอร์ไม่มี
ค่ะ
อืม
มาสมัยที่ท่านเป็นนั่นเองค่ะอะไรเอง
เป็นความชอบส่วนตัวเอง
ค่ะเป็นความ
อืม
มากกว่า
ชอบส่วนคือจะเอามาแต่งบ้านนะจริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจแต่นี่นึกถึงเราไปซื้อของใหม่ๆมา
ค่ะ
เก้าอี้นวมอะไรพอ
ค่ะ
ครับ
เก่าแล้วต้องมาจ้างเขาเอาไปทิ้งอีก
ค่ะ
อืมก็จริงครับ
<laughs> ไอ้อย่างนี้ก็เก็บไว้มันก็นะคะ
ค่ะ
เพราะมีประวัติมาอยู่แล้วด้วย
มีค่า มีมูลค่าเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ
สวยเสมอ
ครับผม
รวมถึงเสื้อผ้าด้วยหรือเปล่าคะเห็นบอกว่า
ซึ่ง
เออ
บางชุดคือหมายถึงคุณสุมนีแพนเองก็ชอบติดตามบางทีดูใน
เนาะ
อ๋อ
นิตยสารอะไรเงี้ยค่ะคือแต่ละวันที่ไปออกงานเราจะคือจะสวยทุกชุดแล้วก็มี
อ๋ออ๋อค่ะ ค่ะ
มีสไตล์ของตัวเองมากเนาะ
ความ มี character ที่ชัดเจนบางชุดนี่คือดีไซน์การตัดเย็บเองด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะมีช่างประจำอยู่นะคะ
อ๋ออยู่ที่นี่เลยเหรอคะ
แล้วก็มีอยู่ที่นี่เลยนะคะ
โ
อื
ท่านเอา
ม
ห
ไว้ค่ะเมื่อก่อนเขาอยู่
อยู่ที่บ้านนี่
อยู่ที่นี่
เก็บโซ่
เลย
เลย
เมื่อก่อนเขาอยู่ที่นั่นอยู่ที่ร้านเคนโซค่ะ
ครับ
ครับ
ไปจีบมาแล้วก็
ไปจีบมาดึงมาช่วยงานหน่อย
อ๋อ เอามาเป็นคนของเราเลยดีกว่าอย่างนี้
บาแล้วตอนหลังนี่ก็มีพรรคพวกคุณใหญ่นะคะก็เป็นนักเรียนของอาจารย์ของเคนโซอีกที
ครับ
นะคะก็ เนี่ยตัดให้อะไรให้เวลาถาชุดอะไรที่มันต้องการ
อืม้
ครับ
นะคะอะไร
อืม
แต่พี่นีก็จะคอยบอกใช่ไหมครับว่าสมมุติว่ามีงานแบบนี้พี่นีอยากได้แบบไหน
สวยๆ ก็ให้ปล่อย ใช่ก็เราก็บอกว่า
อืม
concept ของงานอะไรเงี้ยนะคะจะไปงานอะไรทำนองนี้ค่ะเมื่อตอนนั้นก็ตัดจะทำพ็อกเก็ตบุ๊กอะ
ครับ
ตัดตั้งโอ้โห หมดก็ไปหลายสตังค์ค่ะ
อืม
เพราะว่าทั้งเล่มเลยนะคะค่ะแต่ก็ออกมาดีค่ะก็คุ้มค่ะ
อย่างเราได้ต้องสวยนะฮะ ครับ แต่พี่นีออกงานบ่อยอยู่แล้วมันก็ได้ใช้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ
ค่ะค่ะแต่อย่างนี้เสียอย่างเดียวเต้นรำไม่ค่อยได้เพราะแคบค่ะ
แค่
ส่วนใหญ่จะ
อ๋อ
งั้นแสดงว่าชุดที่เตรียมสำหรับเต้นรำมีเยอะมากเหรอคะโอ้อีกอย่างหนึ่ง
ไปเต้น อีกอย่างหนึ่งค่ะอีกชนิดหนึ่งค่ะนิดหนึ่ง
ครับผมคุณสุมณีครับจากที่เราได้คุยมาทั้งหมดได้เห็นบรรยากาศห้องจะเห็นเลยว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
มันของแต่ละชิ้นมันมีมูลค่าสูงมากถ้าเราจะพูดถึงคุณค่าถึงความพูดถึงคำว่ารวยอย่างเงี้ยในมุมมองคุณสุมณีคุณสุมณีมีมุมมองยังไงบ้างกับคำนี้ครับ
แพงมาก
ไอ้คำว่ารวยเนี่ยเราก็ค่อยซื้อค่อยเป็นค่อยไปอ่ะนะคะอะไรไอ้คำว่ารวยนี่เราก็ไม่ได้ไปทำมาค้าขายคือเป็นครอบครัวข้าราชการมาตั้งแต่สมัยคุณตาคุณยายคือบรรพบุรุษนั่นนะคะ คือเป็นข้าแผ่นดินมาตลอดอะไรนะฮะรวมทั้งสามีด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนหลังนี่ก็ลูกชายก็ไม่ได้รับราชการเขาก็บอกต้องทำมาหากินบ้างอะไรเงี้ยนะคะเขาก็มาทำเปิดบริษัทไว้เยอะแยะตอนนี้เขาก็หันเข้าหาศาสนา ก็ทิ้งอะไรเราก็เลยต้องมารับเรื่องก็ถึงจะได้มีเวลาคือหมายถึงออกจากราชการแล้วอะไรแล้วนะคะก็ถึงได้มีเวลาที่จะมาดูแลธุรกิจส่วนตัวนะคะอะไรเนี่ยก็ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่3บริษัทพยายามจะนั่นไปเพราะอายุ ก็มาปูนนี้แล้วนะคะก็ไม่อยากทำอะไรแล้วอะไรทำนองนี้ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังดูบริษัทอยู่บ้าง
ค่ะค่ะค่ะเพราะฉะนั้นก็
อย่างนี้ผู้คนที่เข้ามาหาพี่นีสมมติว่าเป็นเพื่อนที่สนิทด้วยหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
อย่างเห็นเรารวยอย่างเงี้ยพี่นี ดูแลตัวเองไงฮะเพราะบางคนอาจจะเข้ามาไม่หวังดีหรือว่ายืมเงินพี่นีอย่างเงี้ย
อืม ก็จริง
อ๋อ
พี่นีดูแลตัวเองไง
แหมแล้วไม่ได้รวยถึงอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะก็พอมีรับประทานน่ะนะคะ
พอมีรับประทานนะฮะ
ก็เป็น
<laughs> ชอบตรงนี้นะ
ก็หมายถึงทำราชการนี่มันไม่มีทางรวยอะไรนะคะนอกจากตกทอดมาจากบรรพบุรุษอะไรนะคะพอดีคุณยายท่านก็ขยันแล้วคุณยายทวดขึ้นไปอีกทีท่านก็ขยันท่านรับจำนำอะไรเงี้ยบางทีที่ทางก็ตกมานะคะอะไรอย่างเงี้ย
บรรพบุรุษเรา อืม อ๋อเนอะที่ดินเลย
ค่ะค่ะค่ะก็ทุกคนลองสังเกตดูถ้ามีสตังค์ก็เนื่องมาจากที่ดินเนี่ยนะคะจริงๆแล้ว
และถ้าเพื่อนมายืมเงินล่ะเราทำไงพี่นี
ก็ดูเป็นเคสไป
<laughs> ดูว่าเหมาะจะให้ยืมหรือเปล่า
โอ้ น่ารักน่ารักจังเลย
ดูก่อนเนาะเออ
เปล่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ให้ยืมถ้านั่นก็ให้ไปเลยนะคะถ้าเราพอมีบ้างอะไรนะคะค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สบายใจมากกว่าเนอะ บางทีถ้าเดือดร้อนก็
ก็บางที เพื่อนบางท่านก็ถึงจะเป็น นักเรียนมาแต่ก็จริงบางที ก็อาจจะลำบากมาในชีวิตนะคะอะไรเนี่ยนะคะก่อนนาทีสุดท้ายขึ้นมาแล้วไม่สบายมั่งอะไรบ้างนะคะอะไรก็ช่วยเหลือกัน
บางทีก็ใช่
แต่ฟังพี่นีเล่ามาตั้งแต่สมัยก่อนเด็กๆมาเหมือนชีวิตโรยด้วยกลีบกุหลาบมาตลอดมีช่วงไหนที่แบบเป็นช่วงที่ลำบากที่สุดมีช่วงนั้นไหมครับ
ไป ค่ะ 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 ลำบากที่สุดก็ตอนถูกส่งไปอังกฤษนั่นแหละค่ะ
ยังไม่ได้เพราะอยู่โรงเรียนประจำใช่ไหมคะ
อ๋อ
ไม่ประจำค่ะ
อืม
ไม่ประจำอ๋อ
มาแต่ไม่มีประจำค่ะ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 ตอนนั้น
อ๋ออ๋อตอนค่ะ
แต่พอไปเมืองนอกก็ต้องดูแลตัวเองแล้ว
ก็ ค่ะแต่นี่บ้านใกล้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็เดินไป
พี่นีทำมูลนิธิบ้างป่ะครับ
ก็ ค่ะมูลนิธิมีค่ะค่ะ
ครับ
มีตั้งไว้ตั้ง15 ปีแล้วค่ะค่ะ
มูลนิธิชื่อว่าอะไรครับ
ก็มูลนิธิมณีมนชาค่ะค่ะค่ะ
อ่า
ก็
ช่วยเหลือในเรื่อง
ช่วยเหลือในด้าน
คล้ายๆ
อะไรยังไง
ใดบ้าง
ก็ช่วยเหลือก็ ชอบให้ทุนการศึกษาเด็กนะคะหรือว่าเด็กเรียนเก่งๆอะไรบางทีก็อยากจะ ต่อไปข้างหน้านี่ว่าจะ อยากจะให้ทำให้คนที่ทำ research อะไรนะคะงานวิจัยอะไรมันจะได้อยู่ ไปนานๆนะคะ ทำ research อะไรที่ดีๆอะไรนะคะมันจะได้
การให้โอกาสเขาด้วย
อะไรนะคะจะได้ดูแลคนต่อไปข้างหน้าอีกอะไรอีกนะคะถ้าให้เป็นเงินไว้เฉยๆเนี่ยเดี๋ยวก็หมดที่อันเนี้ย
ครับผม แล้วถ้าเป็นอย่างผมอยากจะเข้ามาช่วยเหลือด้วยแบบอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ อ๋อ ดีเลยค่ะค่ะยินดีเลยเมื่อก่อนนี้ก็เลี้ยงดูสุนัขอยู่750 ตัวที่พัฒนาการ44อะค่ะ
ได้เลยใช่ไหมฮะ โอ้
อ๋อ
เอ้า
ค่ะค่ะ
รถเป็นครูเราเลยนะ
ไปเต้นรำแถวนั้นแล้วก็เลยเขาก็
ครับ
ค่ะแต่ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วค่ะค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ก็ เราก็นั่นอย่างอื่นไป
ก็ยังช่วยเหลือต่อไป
ค่ะค่ะค่ะ
ครับผม
แต่ตอนนั้นก็ซื้อเป็นอาหารให้เพราะว่าเอาเงินสดไปให้เดี๋ยวกลัวไม่ถึงสุนัขเลย
ทุกวันนี้ถ้าอยากจะร่วมเหมือนสมทบทุนด้วยก็ยังได้อยู่ใช่ไหม
อ๋อได้ค่ะค่ะค่ะรับไม่มีปัญหาก็ร่วมกันทำบุญนะคะ
ครับ
ครับ
แล้วก็
ผม
เดี๋ยวไปห้องนี้ดีกว่า
ได้นี่ห้องฟ้า
ห้อง นี่ห้องฟ้า
อีกห้องเป็นห้องอะไร
ห้องแดง
อุ้ยห้องแดง
อ๋อ
ร้อนแรงร้อนแรง
เราสองคนเข้าได้ไหม
ต้องเป็นเฉพาะ
ได้ค่ะ
ได้ไหมพี่นี
สาวๆไหมครับ
จริงๆจริงๆเมื่อก่อนนี้ลูกชายยังหนุ่มโสดอยู่ที่เขากลับมาจากต่าง
หนุ่มโสดอยู่
โอ
ประเทศนะคะ
ครับ
้ย
นี่ก็ห้องนอนเขา
อ๋อ
แล้วก็เลยมีห้องนั้นจัดเป็นห้องรับแขกแล้วมีสาวๆมาให้เขาคุยเป็น
ครับ
private
เป็นส่วนตัวอย่างนี้
เป็น quarter ของเขาอะไร
เอ็นดู
วัน
เวลาพูดถึง
ก็เลย
นี้แอบมาขอดูหน่อยนะคะ
สาว
ค่ะ
ขอดู
ไป
ค่ะ
หน่อย
ๆไป
ได้
ครับ
ได้ค่ะ
เลยค่ะ
เราลุยกันดีกว่าฮะ
นี่ถ้าเราดูจากข้างนอกเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าข้างในเนี่ยมีห้องที่แต่ละสไตล์สวยมากเลยเนาะพี่โบ
ครับ แตกต่างกันเนาะใช่
ใช่
เนาะ นี่ถ้าเราดูจากข้างนอกเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าข้างในเนี่ยมีห้องที่แต่ละสไตล์สวยมากเลยเนาะพี่
ครับ แตกต่างกันเนาะใช่
ใช
โบเนาะ
่
แล้วดูเหมือนบ้านคนละหลังกับที่เราไปมาห้องเมื่อกี้นะ
จริงคือได้หลายมุมมาก
ไม่ใช่
คนละแบบ
ห้องนี้นี่คือห้องอะไรยังไงครับพี่นีครับ
ห้องนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ห้องนี้ก็เป็นห้องรับแขกของลูกชายค่ะมาตอนเขากลับมาจากต่างประเทศ
ครับ
ห้อง private ที่
แล้วก็ ค่ะเป็น private ที่ entertain สาวๆอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วมีธีมต้องเป็น ทำไมต้องเป็นธีมสีแดงอะฮะให้มันร้อนแรงอะไรอย่างงี้ป่ะฮะ
ก็ให้เพื่อเขาจะได้
<laughs>
entertain สาวๆมาจะได้ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อสนุกสนาน
โอ้ย
เออ
เห็นแล้วร้อนแรง
สนุกสนานค่ะ
เนาะ
ค่ะค่ะ
ครับผม
สวยมาก
นี่ชอบตรงแอร์มากนะฮะนี่แอร์
ค่ะ
อ๋อ
สมัยข้าพเจ้าเด็กๆเลย
สมัยค่ะใช่ค่ะค่ะก็นี่ต้องเท่าไหร่
โอ
เกือบ 20ปีแล้วค่ะ
้ อุ้ย
มาพร้อมบ้าน
เกือบ
30หนู42
ค่ะ
บ้านหนูเนี่ยหนูเกิดตั้งแต่
ดูไม่ถึง 42เหรอฮะ
อย่างเงี้ยค่ะ
42ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
28เอง
40 ปีแล้วนะฮะ
ใช่อ๋อ
พี่นี40 แล้ว
อ๋ออันนี้ไม่ถึงอันนี้ประมา
นานมาก
ณ 20กว่าปีค่ะใช่อันค่ะใช่
<laughs> แอร์ประมาณนี้ประมาณ20 กว่าปี
คลาสสิกคลาสสิ
ใช่ค่ะ
คลาส
กเรียกว่า
ค่ะ
สิกมาก
คลาสสิ
ค่ะ
เลยอ่ะ
กมากเนาะ
อยากให้พี่นีช่วยให้ข้อคิดในการใช้ชีวิตกับ
ค่ะ
ครับ
พวกเราและคุณผู้ชมหน่อยครับ
ใช้ชีวิตค่ะ
ในการใช้ชีวิตใช่ให้มีความสุข
อ๋อ
อืม
อ๋ออันนี้ก็มีขออยู่อย่างเดียวค่ะตอนนี้ค่ะอย่างอื่นก็ไม่มีอยากได้อะไรแล้วนะคะก็ขอมีความสุขแล้วก็สุขภาพดีนะคะจะได้อายุยืนอยู่ได้เห็นความเจริญของประเทศชาติความเจริญของโลกอะนะคะ
ครับ อืม เนาะ
ค่ะ
ว่าไปกันถึงไหนนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกคนก็ต้องรักษาสุขภาพกันสำคัญที่สุดเนาะ
แล้วก็ ใช่ๆอันเนี้ยค่ะสุขภาพนี่สำคัญยิ่งกว่าอะไรในโลกเลยยิ่งกว่าแก้วแหวนเงินทองอะไรทุกอย่างนะคะค่ะ
ครับ ครับดูสิตอนนี้พี่นีเท่าไหร่แล้วสุขภาพยังแข็งแรงยังพูด
เนาะ ใช่
จริง
คุยคล่องแคล่วอยู่
เนาะ
ก็แหมสมพรปากค่ะ
เลย
ครับ
<laughs>
เนาะ
ยังสวยเหมือนเดิม
เดี๋ยวเพื่อนๆก็เยอะด้วยแวะเวียนกันมาเรื่อยๆก็มีความสุขนะครับ
ค่ะ
ค่ะดีจัง
ดีจังเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องสุขภาพสำคัญมากๆคุณผู้ชมก็อย่าลืมดูแล
ใช่เลยครับ
ใช่
สุขภาพเรื่องอาหารการกินอย่างที่พี่นีแนะนำด้วย
ใช่ครับ
ถูกต้อง
นะฮะ
แล้วก็อย่างที่ได้คุยกับพี่นีไว้ว่าพี่นีเนี่ยมีเป็นมูลนิธินะฮะอยากจะ
ค่ะ
มอบ
ได้เป็นของไปมอบให้กับเด็กๆมากกว่าเราก็เลยมีเป็นอุปกรณ์กีฬานะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้แค่ขอตะกร้อมานะ
พอแพนถือลูกตะกร้อ
ที่จริงเขา
คะ
ถือลูกตะกร้อไม่เข้า
ขอมาเขาขอค่ะ
<laughs> แฟนไม่น่าถือตะกร้อ
ก็ดี
ครับผม
เอาไม่เหรอคะ
เลยนะฮะน่าให้โบเป็นคนถือ
น่ารักดีนะ
เด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้จัก
ค่ะ
ไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ
<laughs> นี่ไม้แบต
ตะกร้อนะคะ
อา
ไม้แบดลูกแบด
ให้น้องๆ
เราควรสลับกันนะจริงๆ
ใช่
เด็กๆคงโหเห็นแล้วคง
แล้วเนี่ย
เดี๋ยวไว้
ค่ะ
ให้ทางพี่นีไปมอบให้กับเด็กๆที่เขา
ครับผม อืม
ค่ะ
ต้องการเนาะ
จริงๆนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะฮะจริงๆ
ค่ะ
ครับ
เรายังมีอีกเดี๋ยวเอามามอบให้อีกนะครับผม
ค่ะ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 ใช่
ครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมนึกว่าเอามาให้แค่3 ชิ้น
<laughs> ไม่ใช่มีแค่นี้นะฮะยังมีอีกนะครับ
มีนะคะขออนุญาตมอบ
ขอเป็นอันนี้
ค่ะค่ะ
เป็นทางการ
เป็นแล้วกันนะครับ
ค่ะขอบพระคุณ
นะคะลูกตะกร้อ
เดี๋ยวผมวาง
มาก
นะคะ
นี้ก่อน
นอกจากจะสวยแล้วยังใจบุญอีกด้วยนะคะสำหรับแขกรับเชิญของเรา
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไงก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการมอบอุปกรณ์กีฬาเพื่อน้องๆที่ด้อยโอกาสเหล่านั้นด้วยนะคะ และเป็นประจำช่วงท้ายรายการของเราทุกครั้ง กับการเลือกคำอวยพรจากพิธีกรของเราทั้ง 3 คนค่ะ
ตามธรรมเนียมนะฮะปักหมุดกันหน่อยมาบ้านพี่นีแล้วนะฮะ
ครับผม
ค่ะ
3แผ่นป้ายนี้ดูวันนี้ใครจะชนะ
ค่ะ เปิดแผ่นป้าย
<laughs> ของพี่เอกกี้นะครับ
ครับ
บ้านนี้ยิ่งอยู่ยิ่งสุขใจ
ความหมายดีนะ
ของแพนนะคะบ้านนี้ยิ่งอยู่ยิ่งอ่อนเยาว์ค่ะ
อุ้ยอันนี้ก็เลิศ
นี่ก็ดีส่วนของผมนะครับบ้านนี้ยิ่งอยู่ยิ่งเจริญครับ
อุ้ยตายเหมือนตลาดเนาะ
โอ้ยดีทุกอันเลยอ่ะ
ไม่ใช่ตลาดนะ
<laughs> ตลาดยิ่งเจริญ
อยู่แล้วเจริญ
นี่ไง
พี่นี
ขึ้น
จะไม่เลือกเพราะอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิ
แต่มีชื่อ
ณจุดนี้นะคะ
ครับ
ขอขอบคุณ
เย้ ชนะอีกแล้ว
อ่ะ บ้านนี้ยิ่งอยู่ยิ่งอ่อนเยาว์นะคะ
นี่ขออนุญาตมอบไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณสาวสวย 2,000 ปีของเรา คุณสุมณีคุณะเกษมมาก ๆ เลยนะคะ ที่เปิดบ้านมณีมนชาให้ทางรายการ ได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศการจิบชาที่ Exclusive สุด ๆ และยังได้พูดคุยกันอย่างใกล้ชิดอีกด้วย สัปดาห์หน้าห้ามพลาดเด็ดขาดกับสาวสวยคนนี้ที่จะมาแฉคุณพ่อ เล่าวีรกรรมของคุณพ่อ และความน่ารักระหว่างพ่อลูกคู่นี้ กับการเปิดบ้านด้วยเสียงก้าวในสัปดาห์หน้าค่ะ
เวลาพ่อขับไปข้างนอกคุณมองมา
โอ้ยมองเยอะ
ครับผม
ภูมิใจนะเสียงภูมิใจ
พ่อเขามองชื่นชมหรือเขามอง
ไม่รู้บ้านเขาเป็นบ้านที่ว่าสุดยอดของภูเขาอ่ะเดินสบายใจอยู่แล้วนะแล้วก็ดูได้มาดูรถเอลวิสเป็นยังไง ก็เดินดูโอ้โหเขามีเพชรนะไอ้เบาะนั่งอ่ะมีเพชร
นี่ไง
เขาก็ถามมาทำไม เพราะว่าหากเข้ามาอย่างนี้ผิดกฎหมายนะ illegal นะบุกรุกนะ